ค่ะ ในคลิปนี้เราก็มาต่อกันนะคะว่าเมื่อเรารู้แล้วว่ามีตัวอย่างของนักท่องเที่ยว มีตัวอย่างของคำที่ไม่ใช่นักท่องเที่ยว ทีนี้เมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนิสิตลองเทียบดูมันก็นานนะคะ ดังนั้นมันจะต้องมีการรีวิว แล้วก็มีการปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงความหมายของนักท่องเที่ยวที่จะเกิดขึ้น จากปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะคะ กิจกรรมการเดินทางทางการท่องเที่ยวก็มีเพิ่มขึ้นมานะคะ ผ่านมา สิบสาม ปี ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม สหพันธ์องค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวระหว่างประเทศก็ได้หยิบยกนิยามของนักท่องเที่ยวมาพิจารณาใหม่ค่ะ เรากลับมารีวิวว่าจริงแล้วนักท่องเที่ยวที่ถูกละเว้นไม่นับเป็นนักท่องเที่ยวคือกลุ่มผู้เดินทางที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะทำให้มีการตกลงให้นักเรียนหรือนักศึกษาต่างประเทศเป็นนักท่องเที่ยวด้วยเพราะค่าใช้จ่ายของนักเรียนนักศึกษาเหล่านั้นมาจากต่างประเทศ นอกจากนั้นยังมีการเพิ่มเติมให้เรียกผู้เดินทางที่ตั้งใจมาท่องเที่ยวณประเทศใดประเทศหนึ่งแต่อยู่ในนั้นไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงว่าเป็นนักทัศนาจรหรือ excursionist นะคะ รวมถึงผู้โดยสารที่เดินทางผ่านประเทศโดยไม่ได้ออกจากบริเวณที่จัดให้สำหรับผู้เดินทางผ่านสนามบินด้วย นักท่องเที่ยวที่เป็นลักษณะของการ transit นะคะ transit ระหว่างเมืองนะคะ การที่ต้องต่อเครื่องบินนะคะ เรานับหมดว่าเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในกรณีที่จะนับเนี่ยก็มีการพูดถึงจำนวนชั่วโมงนะคะ การที่อยู่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ถึงจะเรียกว่านักท่องเที่ยว แต่ถ้าอยู่ transfer แล้วไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะจัดเป็นนักทัศนาจรนะคะ ทีนี้ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหก ค่ะนะคะ จากปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ มาปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ต่อเนื่องมาปี สองพันห้าร้อยหก องค์การสหประชาชาติก็ได้ให้คำนิยามของคำว่าการท่องเที่ยวเอาไว้ว่าการท่องเที่ยวนะคะ ควรจะมีเงื่อนไขที่เกี่ยวข้องอยู่ สาม ประการนะคะ ควรจะมีเงื่อนไขที่เกี่ยวข้องอยู่ สาม ประการ ประการที่หนึ่ง ต้องเดินทางจากที่อยู่ปกติไปยังที่อื่นเป็นการชั่วคราว แต่ไม่ใช่ไปตั้งหลักเป็นการถาวร สอง การเดินทางนั้นเป็นไปด้วยความสมัครใจหรือความพึงพอใจของผู้เดินทางเองไม่ใช่เป็นการถูกบังคับ และ สาม เป็นการเดินทางที่ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อการประกอบอาชีพ ไม่ได้เป็นการหารายได้ แต่เป็นการเดินทางเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจ เพื่อเยี่ยมเยือน ญาติมิตร เพื่อความเบิกบาน บันเทิงเริงรมย์นะคะ เพื่อเล่นกีฬาต่างๆ เพื่อการประชุมสัมมนา เพื่อการศึกษาหาความรู้ เพื่อติดต่อธุรกิจ และเพื่ออื่นๆนะคะ เช่นเพื่อการรักษาพยาบาลนะคะ เพื่อการลดทอนความเจ็บปวดนะคะ ต่างๆเหล่านี้ทำให้เห็นว่าในการพิจารณานะคะในการพิจารณาว่ากลุ่มคนใดกลุ่มคนหนึ่ง บุคคลใดบุคคลหนึ่งที่เดินทางไปแล้วจะถูกนับว่าเป็นนักท่องเที่ยวหรือไม่ ต้องพิจารณานะคะต้องพิจารณาถึงวัตถุประสงค์ของการเดินทางไปด้วย จากเดิมทีเดียวในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ที่เราได้เห็นว่ามีเงื่อนไขของการพิจารณาคำว่าเป็นนักท่องเที่ยวไว้อยู่เพียงแค่สองกรณีคือ หนึ่ง ออกจากถิ่นพำนับเดิม สอง ไปอยู่ไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในกรณีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือมีการพิจารณาถึงวัตถุประสงค์ของการเดินทางด้วย เป้าหมายของการเดินทางเพื่ออะไรนะคะ ถ้าเพื่อประกอบอาชีพเพื่อหารายได้ เราไม่ classify เขาว่าเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ ทีนี้เพิ่มเติมไปจากนั้นนะคะ ยังมีการระบุถึงความหมายของคำอื่นๆเพิ่มเติม เช่นคำว่า visitors นะคะ มีการใช้คำว่าผู้มาเยือน visitors นะคะ แทนคำว่านักท่องเที่ยวที่ค้างคืนนะคะ โดยระบุคำว่าผู้มาเยือนมีความหมายสองประการคือ หนึ่ง เป็นนักท่องเที่ยวที่ค้างคืนได้แก่ ผู้เดินทางมาเยือนชั่วคราว ซึ่งพักอยู่ในประเทศที่มาเยือนตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขึ้นไป และเดินทางมาเยือนเพื่อพักผ่อน พักฟื้น ทัศนศึกษา ประกอบศาสนกิจ ร่วมการแข่งขันกีฬา ติดต่อธุรกิจ หรือร่วมการประชุมสัมมนาเป็นต้น สอง นักท่องเที่ยวที่ไม่ค้างคืนจะเรียกว่า excursionist หรือนักทัศนาจร ได้แก่ผู้เดินทางมาเยือนชั่วคราว และอยู่ในประเทศที่มาเยือนน้อยกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทีนี้เวลาผ่านไปค่ะนะคะ จากปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ก็กระเถิบขึ้นมาปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด องค์การการท่องเที่ยวโลกนะคะ World Tourism Organization หรือเราเรียกว่า ดับเบิลยู ที โอ ได้ประกาศใช้คำนิยามเกี่ยวกับนักท่องเที่ยว ภายหลังจากการประชุมเรื่องการเดินทางและการท่องเที่ยวระหว่างประเทศ International Travel and Tourism ที่กรุงโรมประเทศอิตาลี โดยเสนอแนะให้ประเทศสมาชิกใช้คำนิยามที่หมายถึงนักท่องเที่ยวดังนี้ Traveler ค่ะนะคะนิสิตน่าจะเคยได้ยินถึงคำที่มีความหมายหลากหลายมากเลย แต่จากการเรียนในคลิปนี้นิสิตจะแม่นยำเกี่ยวกับเรื่องของการใช้คำละเว้ยว่าฉันจะเป็นนักเดินทาง ฉันจะเป็นนักท่องเที่ยว ฉันจะเป็นนักทัศนาจร ตกลงฉันเป็นอะไรนะคะ วันนี้เคลียร์แน่นอนนะคะ Traveler ค่ะ Traveler หมายถึงผู้เดินทาง นักเดินทาง นักท่องเที่ยว ซึ่งรวมถึงผู้ที่สามารถนำมาจัดเก็บข้อมูลสถิติได้ เช่นนักท่องเที่ยวนะคะ และเก็บรวบรวมเป็นสถิติไม่ได้ เช่นผู้อพยพ immigrants นะคะ ผู้เร่ร่อน ผู้โดยสารที่เดินทางผ่าน transit passenger นะคะ ผู้ทำงานตามชายแดน border worker นะคะ ผู้ปฏิบัติราชการที่ได้รับมอบหมายในประเทศนั้น diplomat นะคะ representative นะคะ และผู้ลี้ภัยพวก refugee ทั้งหลายนะคะ ดังนั้นเรา classify เขาในภาพใหญ่ว่าเป็น traveler นะคะ แล้วเรามาดูในภาพเล็กๆว่าแล้ว visitor คืออะไร visitor เรากล่าวถึงผู้มาเยือนนักท่องเที่ยว โดยแยกออกเป็น สอง ประเภทคือ tourist นะคะ โดยที่คำว่า tourist เนี่ยเราก็แบ่งออกเป็น สอง ประเภทใหญ่ๆ คือ international tourist และ domestic tourist นะคะ tourist จะหมายถึงนักท่องเที่ยวที่ค้างคืน เดินทางมาเยือนและพักอยู่ในประเทศตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขึ้นไป ใช้บริการสถานที่พักแรมณแหล่งท่องเที่ยวนั้นๆ local accommodation โดยแยกตามลักษณะของนักท่องเที่ยวเป็นนักท่องเที่ยวภายในประเทศนะคะ และนักท่องเที่ยวระหว่างประเทศ international tourist และ domestic tourist นะคะ international tourist เราจะหมายถึงนักท่องเที่ยวระหว่างประเทศที่ค้างคืน เดินทางเข้ามาในประเทศและพำนักอยู่ครั้งหนึ่งหนึ่งไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ต้องไม่เกิน หกสิบ วันนะคะ domestic tourist หมายถึงนักท่องเที่ยวภายในประเทศที่ค้างคืนอาจเป็นคนไทย หรือคนต่างด้าวที่อยู่ในประเทศไทยเดินทางมาจากจังหวัดที่อยู่อาศัยปกติของตนไปยังจังหวัดอื่น ๆ ระยะเวลาที่พำนักอยู่เช่นเดียวกันไม่เกิน หกสิบ วัน สิ่งที่เราจะเห็นตรงนี้ชัดเจนเรื่องระยะเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องละ เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือเกิน หนึ่ง วัน แต่ต้องไม่เกิน หกสิบ วันนะคะ แล้วมีการ classify ถึงบุคคลที่เดินทางข้ามประเทศมายังประเทศเรา เราเรียก international tourist และบุคคลที่อยู่ในประเทศเราเองนี่แหละ แต่เดินทางท่องเที่ยวไปยังจังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศ เช่น เราเป็นคนกรุงเทพแล้วเดินทางท่องเที่ยวไปยังจังหวัดเชียงใหม่ ณ เวลาที่เราเดินทางท่องเที่ยวไปยังจังหวัดเชียงใหม่ แล้วอาศัยอยู่ที่เชียงใหม่มากกว่า หนึ่ง วัน แต่ไม่เกิน หกสิบ วัน เส้นทางนั้นของเรา การท่องเที่ยวนั้นของเรา เราถูกเรียกตัวเองว่าเราเป็น domestic tourist นะคะ ไม่สับสนนะคะ